ซื้อแล้วนะ
อ่ะซื้อเลยซื้อเลย
ต้องพูดก่อนไหม
ไม่ต้องไปเลย นี่มันคือตู้ไอติม นั่น นั่นยังไง
อะไรอ่ะ
มันเลือกท็อปปิ้งมาวะ
เลือกท็อปปิ้งและซอส
ไม่มีให้เลือกอะไรเลย
ไม่มีเรากดถัดไปได้ไหมเพราะเราไม่อยาก
ใช่ไม่เอาอะไร ไป
หนึ่งถ้วยชำระด้วย QR
แต่ว่าไม่หยิบถ้วย
ว้าว อ้าวใส่แค่นั้นเองเหรอไม่น้อยจัง
ไปไหนอะ ไปไหนเปิดอย่างนี้
หยิบช้อน อ๋อเขามีสไลด์
อ๋อเลื่อนเลื่อน
กินอันนี้ก่อน
ชิมสิ มันคือไอติมนม
โด
hokkaido
ไม่โดไม่โดนจริง
รู้ไง hokkaido จริง กิน hokkaido ปลอมเหมือนกิน hokkaido เลย
ก็เขาบอกแท้100%อ่ะแบบ
กลิ่นปลอมก็อร่อยนะ
ลองชิมมาละ
ก็กิน อร่อยไหม69 บาทดีป่ะ
ดีไม่หวานหวานไม่อย่าเรียกว่าไม่หวานหวานน้อย
โอเคบ๊ายบาย